ฉันน่ะ จะเอาตังค์ไปวางไว้กลางถนน แล้วให้ปอเป๊กมาเอารถก็จะชนปอเป๊ก
ดีกว่า
เฮ้ย เย้ นี่อ้นเอ็นเรามาเล่นหมากเก็บจากสควิดเกมกัน ดูดูอ้นเอ็น
ไหนไหน
นี่
อืมอืม
นี่ นี่
โอ้นดหน่อยกากมากเลยมานี่เดี๋ยวเล่นให้ดู
เฮ้ย จะมาหวานอะไรกันตอนนี้ เนี่ยกี่โมงแล้วปอเป๊กยังไม่มาเลยเนี่ย
ปอเป๊กเนี่ยมาสายทุกทีนะเห็นทีว่า เราต้องสั่งสอนซะหน่อยแล้ว
เอาอย่างนี้ฉันน่ะ จะเอาตังค์ไปวางไว้กลางถนน แล้วให้ปอเป๊กมาเอารถก็จะชนปอเป๊กอีกสักหน่อยปอเป๊กก็จะมาแล้วเตรียมแผนเตรียมแผน นี่เอาวางไว้ตรงนี้แหละนี่ <laughs> เฮ้ย เสียงปอเป๊กมาแล้ว
ใครทำตังหล่นไว้ลาปากแล้ว เอาตังไปซื้อขนมเลี้ยงเพื่อนอ้นเพื่อนน็อตดีกว่า
เย้ ในที่สุดปอเป๊กก็โดนรถชนแล้ว
ไปตามไปดู
แมงอะไรติดหน้ารถเนี่ยเฮ้ยนี่คนนี่เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยหนู ลุกขึ้นเร็ว
<laughs> เป็นไงล่ะปอเป๊กนัดทีไรนายก็มาสายโดนพวกเราแกล้งเลย
เด็กพวกนี้ทำไมทำกับเพื่อนแบบนี้เนี่ย
ก็เพราะปอเป๊กอะมาสายอะพวกเราอะก็เลยเอาเงินไปล่อคุณน้าก็เลยชนปอเป๊กสิครับสมน้ำหน้า
ที่ฉันมาสายน่ะก็เพราะฉันต้องตื่นแต่เช้าไปขายมาลัยช่วยแม่พวกนายถึงขั้นแกล้งฉันให้ถึงแก่ชีวิตเลยเหรอ
เป็นเพื่อนกันก็อย่าแกล้งกันให้ถึงแก่ชีวิตแบบนี้นะลูกอย่าทำร้ายเพื่อน อย่าทำร้ายเพื่อนรุนแรงแบบนี้ เพียงเพราะว่าเขามาสายนะลูกนะน้าจะไม่ว่าพวกหนูก็แล้วกันนะให้เพื่อนเขาตัดสินเอาเอง แล้วต่อไปหนูก็อย่าหาเพื่อนอย่าคบเพื่อนที่กระเลวกระลาดแบบนี้นะลูกนะคบแต่คนที่เขาจริงใจกับหนูนะลูกนะถ้าน้ามีเพื่อนแบบนี้น้ายิงทิ้งไปนานแล้ว
คุณน้าเขาว่าเราหรือเปล่านะ เออแต่ไม่เป็นไรหรอกปอเป๊กฉันขอโทษ
ไหวแล้วเว้ยเด็กพวกนี้
พวกเฮาเด็กหน้าแก่เท่ากว่าแม่ของพวกเจ้า เท่าหลายจนว่าเขา คิดว่าเฮาอายุสามสิบ คิดว่าเฮาอายุสามสิบ